สวัสดีครับ วิเคราะห์บอลเต็งโปรแกรมฟุตบอลวันเสาร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ เวลา 22 นาฬิกาตรงครับ เราอยู่กันในศึกเมืองผู้ดีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านโรงละครแห่งความฝันโอลด์แทรฟฟอร์ดพบกับเจ้าสัวน้อยฟูแล่มครับ สถิติการพบเจอกัน 5 นัดที่ผ่านมาเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับที่เก็บชัยไปได้ 4 เสมอ 1 เจ้าบ้านผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้รั้งอันดับที่ 6 ของตารางผลงานการเล่น 5 นัดทุกรายการถือว่าทำได้ดีครับ เก็บชัยได้ทั้งหมด ส่วนผลงานการเล่นในบ้าน 5 นัดที่ผ่านมาก็ถือว่ารักษามาตรฐานไว้ได้ครับคือเก็บชัยมาได้ 2 เสมอ 1 แพ้ไป 2 ครับ เอริกเทนฮาร์ดผู้จัดการทีมผีแดงจะจัดทัพมาในแผน 4-2-3-1 ครับ อังเดรโอนานารับหน้าที่เฝ้าเสาเซนเตอร์แบ็กเป็นทางด้านเฮร์รี่แม็กไกวร์กับราฟาเอลวาราน ปีกซ้ายเป็นทางด้านมาคัสแรฟฟอร์ด ปีกขวาเป็นอเลฮันโด กานาโช ส่วนกองหน้าตัวเป้าคอยล่าสกอร์เป็นรัสมุทฮอยลุนครับ ส่วนทีมเยือนเจ้าสัวน้อยฟูแล่ม ตอนนี้อันดับที่ 12 ของตารางครับ ผลงานการเล่น 5 นัดที่ผ่านมาถือว่าน่าเป็นห่วงครับ เก็บชัยได้เพียง 1 แพ้ไป 2 เสมอ 2 ผลงานการเล่นนอกบ้านยิ่งน่าเป็นห่วงครับ เก็บชัยไม่ได้เลย แบ่งเป็นแพ้ไป 3 เสมอไป 2 ครับ มากูซิวา วันนี้จะจัดทัพเจ้าสัวน้อยมาในแผน 4-2-3-1 เช่นเดียวกันครับ ผู้รักษาประตูเป็นแบรนด์เลโด เซนเตอร์แบ็กเป็นทิมริมกับอิซาดิยอฟ ปีกซ้ายมอบหมายให้วิลเลียม ปีกขวาเป็นดอบบี้เดอคอร์โดวาริส ส่วนกองหน้าตัวเป้าคอยล่าสกอร์เป็นทางด้านโรดิโก มูนิสครับคู่นี้เปิดราคามาทางด้านเจ้าบ้านทัพผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อทีมเยือนอย่างเจ้าสัวน้อยอยู่ที่ราคา 1 ลูกครับ จากการเล่นนอกบ้านของทางด้านเจ้าสัวน้อยถือว่าน่าเป็นห่วงอย่างมากครับ เล่นนอกบ้านได้ย่ำแย่ วันนี้ต้องมาเจอกับทีมที่ผลงานการเล่นในบ้านและผลงานโดยรวม 5 นัดทุกรายการยอดเยี่ยม เพื่อไต่อันดับท็อป 5 อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไงเกมนี้คาดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเด็ดในบ้านอย่างแน่นอนครับ